วัสดีครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ที่ The PAZ เขาใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดู การจัดสวนนะครับ สับปะรดสี ที่จัดสวนไว้ใต้บริเวณต้นไม้ของรีสอร์ทนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ก็เผื่อจะได้ให้เพื่อนๆนะครับ เอาไว้เป็นไอเดียในการจัดสวนที่บ้านนะครับไปดูกันครับผม ตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณ ป้าย ทางเข้า สวนบ้านพักนะครับ Scenery Villa นะครับ ก็ที่เนี่ยก็รีสอร์ทส่วนใหญ่จะเน้นเป็น Neo Sun King นะครับ หากเพื่อนๆดูคลิปที่แล้วจะเห็นว่า Sun King ที่เขาปลูกไว้บนดาดฟ้ามันจะสีแดงเหลืองสวยมากเลย แต่ที่เนี่ยก็คือตัวนี้เป็นโคนต้นไม้นะครับเขาก็ปลูก Sun King นะครับ มันก็จะออกมาโทนเขียวๆ ใบยืดๆนิดนึงนะครับ แบบนี้ แต่ก็สวยไปอีกแบบนะครับ เอาตอไม้มาประดับ นะครับ อันนี้จุดแรกนะครับ ก็สวยดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมนะครับที่ ใช้ Neo Sun King นะครับ จัดสวนไว้บริเวณใต้ต้นไม้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมชอบที่นี่เพราะว่า ชอบการตกแต่งด้วยก้อนหินนะครับ คือแค่ก้อนหิน กับ สับปะรดสีนะครับ ก็สวยแล้ว มาดูอีกจุดหนึ่งครับ นี่ก็เป็น Neo Sun King เหมือนกันนะครับ ก็จัดเอาไว้กับหินเหมือนกันนะครับ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เป็นไงครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ ไอเดียจัดสวน ง่ายๆนะครับ นอกจากนี้ก็มีไม้ใบอย่างอื่นมาแซมด้วยนะครับ ซันคิงถ้าอยู่ในร่มมันก็จะออกเขียวๆนิดๆนะครับ แต่ต้นนี้น่าจะโดนแดดนิดนึงในช่วงบ่ายนะครับ สีเขาก็จะเริ่มมา ทางนี้ก็มีนะครับ ก็จะเป็นซันคิงเหมือนกัน เพราะว่าจุดเด่นเขาก็คือ หินนี่แหละนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นหินอะไรนะครับ ลักษณะหินก็จะเป็นรูสวยงาม ครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็เก็บคลิปสับปะรดสีสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ได้ทั้งหมด 2 คลิปด้วยกันนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็กด ถูกใจให้กับ ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ก็สำหรับ วันหยุดยาวนี้ก็ขอส่งความสุขให้ทุกคนเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย